สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ในวันนี้ค่ะ JK โนนำเสนอเป็นที่ดินโฉนดนะคะ พร้อมกับบ้านชั้นเดียวค่ะทุกท่าน ตามรูปนี้เลยนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวยกพื้นค่ะ พร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยนะคะ อยู่แบบแนวสไตล์บ้านสวนสบายๆทำเลใกล้กับโรงพยาบาลด้วยนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ที่ดินโฉนดขนาดพื้นที่ 3 งาน 97 ตาร.วาค่ะ บนพื้นที่มีบ้านชั้นเดียว 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ แถมแอร์ 1 เครื่อง มีทั้งน้ำประปาและน้ำบาดาลเลยนะคะ อยู่บนแปลงที่ดินค่ะ พร้อมใช้ค่ะทุกท่านเข้าอยู่ได้เลยค่ะ เจ้าของมีต้นไม้ที่ปลูกไว้แล้วหลายปีหลายต้นเลยนะคะ สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตกันได้แล้วด้วยค่ะทุกท่าน อย่างเช่นต้นลิ้นจี่กำลังติดลูกอย่างดกเลยทีเดียวค่ะ ราคาแปลงนี้นะคะ 1,700,000 บาท ค่าโอนคนละครึ่ง สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่จริงก่อนได้นะคะ ติดต่อนัดหมายและสอบถามโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ JK โนได้ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ จะได้เป็นประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจ ในวันนี้ JK โนต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ